มาครับจานผมเริ่มอัดอีกรอบแล้วนะ
ทำไมรถผมมันขึ้นน้อยจังวะ หรือเราต้องเอารถคันนั้นมาขับด้วยมันขึ้น
กดเลือกคันแรกไงไอ้เนี่ยเหมือนเราเลือกรถไปแล้วอะ
อืมจานครับจานครับผมอัดแล้วนะ
ได้หกคนอะขับหี
พร้อมพร้อมอะครับพร้อม
เฮ้อ เขาเข้าขับ
ผมได้อยู่คันนี้อีกอะ
จันเติ้ลพวกเราอยู่ในหีกันแล้วเนี่ยโคตรเท่
จานเสียงนะเขาพูดอยู่ในคลิปบทอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อัดอยู่ ผมมันอัด
หรือจังแม่ง
รวมไม่เป็นไรได้อยู่เกิดความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับจาน จานพร้อมนะ
นี่เรารวมไม่ทันคันเดิมอีกอะ
พร้อมใช่ไหมครับจาน
รถแรงบอกมา599มาผม720อะ 998ด้วย
โอ้ พร้อมหวดพร้อมหวดครับพร้อมหวด
เฮ้ยแต่แม็กลาเรนขับดีนะแต่ไม่เคยขับตัวโปรเลย
อืม อ๋อแต่
สุดยอดไหมล่ะเลนอะดีทุกตัวอาจารย์
จานมีใช่ไหมครับ ไป จานพร้อมนะครับ
ความเร็วปลายสู้เขาไม่ได้หรอก แต่
เออ
เรื่องควบคุม
ไอเอาคันถนัดมาแล้ววะอาเกล่า
เฮ้ย
เกล่าเอ้ย
ผมแพ้แล้วครับ
เอาไปหวดกับจันเคฟเอาหน่อยแป๊บนึง
จาน จานผมพร้อมแพ้แล้วครับ
น่าจะตาม 59ไม่ทัน
จันเคฟ
ทันทันยังไงก็ทัน
จันเคฟเราอยู่นะ
คือฝีมือจานโหดอะทันผมอยู่แล้วผมแค่ตัวกากตัวหนึ่ง ผมยอมถือตัวเองเลยว่าเป็นคนกะ
อ้าวไอ้เหี้ยไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วผมคนกากจริงๆผมยอม
ไปแล้วดันกันแล้ว
ขับแล้วนิ่มขับดีๆเลยผมบอกเลย
เฮ้ย
ผมจะขับให้แม่ง
จันเคฟต่อให้ว่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆเหรอครับ
เอาเรื่องจัดเลย
โอ้โห
ผมบอกเลยได้ดีเพราะจานไก่อ่ะคนเดียวเลยผมยกให้ชื่อเป็นชื่อจานไก่หลาๆเลยอ่ะ
จะไหน มาแล้วนะ
ได้ครับจัดมา มามาเฮ้ยโอ้โห อย่างไงโค้งดีเกินบางที เฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวผมต้องมีสมาธิหน่อยแล้ว เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้โห
กระจายเลยเติ้ล
เออ
ไม่ไหว
599เหรอครับจาน
นะ
เทยับเลยอ่ะ
อุ้ยจันเคฟไปแล้ววะ เฮียรถโคตรแรง
จานเคฟเหรอครับ
เอ้ย รูดกันกระจุยเลย อันดี
เฮ้ย
เฮ้ยจันเคฟ
เฮ้ยใครวะอีกคนนึงอ่ะเบียดผมขึ้นเขาเลย
พี่เวยอะ
น่าจะใช่มั้ง
ผมไล่บี้จันเคฟอยู่เนี่ย นี่รถจันเคฟแม่งแรงอ่ะโอ้โหเป็นไงไล่กันแล้วล่ะ ไล่ยันมันแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะจานเคฟเอาว่ะ
โอเคเอาจริงเว้ย เอ็งเบียดเบียดจนเคฟตกข้างทางเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโกง เฮ้ยเอาว่ะแรงอยู่ มาดิมาดิ อุ้ยจานครับหน้ายกเลยอ่ะ
ลอยดิ
ใช่ใช่ลอยลอยโหดอยู่โหดอยู่
โดดโดดเนินอะ
เอาแล้วหลุดโค้งเรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลย
ใจเคฟหลุดเหรอ
เรียบร้อย ใช่หลุดโค้ง เรียบร้อยเรียบร้อยเกมแต่ไงเดี๋ยวเขาก็แซงผมได้
มีพี่หลุดเหรอ จะไหนกับจันเต้นอยู่ไหนเนี่ยไกลป่ะจากหลังผม
ไกลครับ
โอ้ตามสองคันหน้าไม่ทันเหมือนเหี้ยไล่บี้กันโคตรมันเลยอะ
มันดีจาน
ห้าห้าเก้ากับอะไรครับสองอันห้า
จาน 59กับ
MT 900ครับ
MT 900ใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ใช่ MT 900
โหดอยู่โหดอยู่มีคลิปมีคลิปเดี๋ยวผมส่งให้
ไล่กันบ้าจัดอะตอนเนี้ย
โหดอยู่โหดอยู่
ไอได้599ยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เออไอ้จะไหนลองจูงผมหน่อยดิอยากรู้ว่าสมรรถภาพจะเป็นไง คนที่แบบสามารถดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้ไง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แต่ในไส้จะยอมแพ้หน่อยนะ คือแบบถ้าแบบยัดทางแบบโค้งเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
เติ้ลมายังเติ้ล
กำลังตามขึ้นไปอยู่ ชนเข่ายับเลย มาแล้วไอ ไป
อ๋อรอกันอยู่อาจารย์ข้างหลัง
ตามไม่ทันจริงๆยอม
เอาดิ เอาดิเอาดิจานเคฟจะเอาเหรอ
ไอ้เหี้ยเล่นกันแล้ว
ไอระวังเลยนะน่ะ ทางตรงคันนี้มันไม่แรงเลย
เนี่ยเราไม่ต้องเลี้ยวดิเราพุ่งเลย
แอคตันมาติ นนี่หว่าเอ้ยขึ้นเลย
มันอยู่มัน
ไอ้เหี้ยเลยสัตว์
เอาเรื่อง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เฮ้ยจาน
แอคตันมาติน
เคฟแรงจริงนะเนี่ยยังไม่ทันเลย
MT10 นี่รุ่นอะไรอะเติ้ล
ฮะ
MT10 อะ
MT 900ป่ะ คันนั้นอะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่รถถูกเลยแต่แรง
MT ก็
จริงเหรอ
เป็น
รถ ละรถหลักแสนเองไม่ใช่เหรอ
รถแจกฟรี รถแจกฟรี
จริงเหรอ
อืม
รถ
มันหน้าตาเป็นไงวะ
เลด
ยี่ห้ออะไรอะครับ
มอสเตอร์อะไรสักอย่างเลยแหละ
อืม
คือแบบหน้าตาเหี้ยแม่งวิ่งโคตรดีเลย
โห
เฮ้ยแซงแล้วอะแซงแล้ว
เฮ้ยจันเคไอ้นั้นเอาหน่อย
อย่า อย่าอย่าโค้งอย่าหลุดโค้งเท่านั้น บอกเลย
เติ้ลเดี๋ยวตาหน้าลองไปเอา599ไหม
ได้ได้
ได้ได้ได้มา
สมรรถนะอากาละอากิระนี่โคตรกลายเป็นโคตรกากเลย
โคตรไก่เลยอะ
ทำไมตอนนั้นยังได้อยู่อ่ะ
ไก่เลย นะ
อืม
นานมันเก่งขึ้นเยอะเลยอะ
ไม่ไม่ได้เพราะจานไก่ได้เพราะจานไก่
บอกเลย โคตรน่ากลัว
ได้เพราะจานไก่คนเดียว
เล่นแบบวิ่งแบบโคตรโหด ไปไล่จันเค
โหดจัดเลย
แบบบ้า
เฮ้ยรอบนี้ยกอันดับให้จานเคฟก่อน ไม่เป็นไร
โคตรเอา
ผมยอมก่อน
จันเคเขาเซียนด่านนี้จริง
จริงจริงจริง ต้องเล่นบ่อยด้วยนะประเด็นอะ
เล่นบ่อยชินกับโค้งอะไรหมดแล้วอะคือแบบจับรถที่แบบตัวเองชอบอะ
ใช่ใช่ผมแม่งยังกากากอยู่
ก็คิดดูดิมาจับกูปี้ครั้งเดียวอะ
ด่านนี้นี่มันตาละแสนใช่ไหมครับที่ได้
ตาละเกือบเกือบแต่ไม่ถึง
ใช่ครับ เกือบแสนประมาณ
ใช่ใช่ใช่
8 70,000 80,000 90,000ประมาณนี้
อืม
นี่เราปั๊มเวลไอ้ยปั๊มเงินก็ด่านนี้ได้เลยใช่ไหม
อืม
ปั๊มเวลได้ด้วยครับ
ส่วนมากเขาจะปั๊มเวลกว่า
ใช่
ปั๊มอ๋อแล้วปั๊มเงินเขาไปด่านไหนครับ
ไอ้วิ่งโง่ๆครับแบบวิ่งทางตรงยาวๆ ห้ารอบ ได้ประมาณ 200,000
ไอ้นี่ปะชื่ออะไรนะ
ด่วน
ทางด่วนนะ
ไอ้แบ็คปะ
ทางด่วนทางด่วน
อ๋อมันรอบเท่าไหร่ครับ
มันเป็นห้ารอบได้รอบประมาณ200,000ครับ
อุ้ย อ๋อไอ้ด่วนไฮเวย์ปะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไฮเวย์วิ่งไปกลับ
อ๋อแข่งแล้วไฮ อ๋อไปกลับ
ใช่
หลุดยับเลยว่าไอ้
เฮ้ยข้าง
เออ
ทำไมตอนนั้นยัง
จานไก่
ทำไมตอนนั้นยังดันกันหนุกๆเลย
จานไก่ครับข้างหลังข้างหลังไม่เห็นใคร
นะ
เออ
แล้วอะข้างหลังผมยังไม่เห็นใครเลย
ตอนนี้เจอแบบคนนี่ไงลอง599ผมมาดันกันดูเผื่อจะชอบเพราะมันดูดถนนมากผมยอมรับเลย นี่ผมจูนนะ
คือแทบไม่ต้องเบรกเลยอะดู
ดูจากที่ผมขับใช่ไหมครับ
และนันใช้คีย์บอร์ดด้วยอาจารย์คิดดูดิ ใช่
ไอ้ใช้คีย์บอร์ดอยู่ปะ
จอยจอย
เอาแล้ว
จอยใช่ปะ
จานเค บอร์ด
ใช่
เนี่ยสองคันหน้า
จอยบ็อกปะไอ้
บอร์ด
ใช่ใช่
เรียบร้อยหลุดโค้งไปแล้วหนึ่ง
เอาเรื่องใครหลุด
ผม
เรียบร้อยเลย
พลาดไปไม่เป็นไรให้จานเคฟป่ะ
เพื่อนไอ้อีกคนนึงวิ่งดีปะวิ่งบ่อยปะ
QA ครับ
เพื่อนไอ้มันวิ่งใช้แต่ M4 อย่างเดียวเลยมันไม่ค่อยใช้ซูเปอร์
อ๋อ
เฮ้ยจานเคฟไปไกลแล้วนะ
ด่านนี้ได้แบบใช้ speed เต็มที่ไง
เฮ้ยเอาแล้วเข้าเส้นชัยแล้วอะโอ้โหเอาอะ
บวก49วิ ยิดเค นี่ผมแบบไม่พลาดเลยนะ ไม่ทัน โหดกันจริง
เฮ้ยจานเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วผมเข้าแล้ว เรียบร้อยเข้าแล้วด้วยเวลาที่2เฮ้ยจาน8 นาที 23จานเคสได้8 นาที 4
จริง
นั่น